ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้จัดกิจกรรมการขับเคลื่อนกิจกรรมต่อยอด และขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมและต่อยอดการน้อมนำแนวพระราชดำริสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างแพร่หลายทั่วถึงทุกพื้นที่ 2. เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนได้รับรู้และเกิดกระแสการน้อมนำแนวพระราชดำริสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคอย่างทั่วถึง จังหวัดน่านได้จัดกิจกรรมคิกออฟเพื่อสร้างความตระหนักและสร้างการรับรู้ในการขับเคลื่อนกิจกรรม เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข ต่อยอดขยายผล การขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ณ บ้านหัวทุ่งหมู่ที่ 8 ตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน
คนตี้ฉลาดหลักแหลมเป๋นอัจฉริยะอยู่คนนึ่งตี้มองหันปัญหาตั๊ดเนี่ย ตี้มองหันปัญหาของก๋านพัฒนาแบบฝรั่งเนี่ย ในหลวงรัชกาลตี้ 9 ครับ เปิ้นบอกว่าถ้าเฮาเนี่ยครับพัฒนาแบบฝรั่งมุ่งแต่ความเจริญด้านโครงสร้างพื้นฐานอะหยังตังหลายเนี่ย มันจะลืมในเรื่องของจิตใจ๋ เศรษฐกิจพอเพียงตี้เฮาเกยเยียะเกยอะหยังกั๋นตั้งแต่โบราณสมัยปู่สมัยย่าเฮามานี่ มันจะบ่มีละ เพราะนั้นในหลวงรัชกาลตี้ 9 เนี่ย เปิ้นเลยหันช่องว่างของก๋านพัฒนาต๋ามแบบตะวันตกเนี่ยครับ ก็เลยได้มีแนวคิดในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เอาไว้หื้อปี้น้องคนไทยเฮาได้เอามาใจ๊ รัชกาลตี้ 9 ก่อนตี้เปิ้นจะขึ้นครองราชย์ ขึ้นเป๋นพระมหากษัตริย์ เปิ้นบอกว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ต้องไปเน้นตัดตี้กำว่าเพื่อประโยชน์และความสุข หันก่อครับ ในหลวงรัชกาลตี้ 9 เปิ้นเอากำเนี่ยนะครับ มาเป๋นปฐมบรมราชโองการ มาเป๋นหลักในก๋านตี้เปิ้นจะขึ้นครองราชย์ สมเด็จพระเทพก็เลยได้น้อมนำสิ่งเนี่ยครับ มาต่อยอด ในหลวงรัชกาลตี้ 10 ก็เอากำสอนของรัชกาลตี้ 9 นะครับ มาสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อประโยชน์และความสุขของปี้น้องจาวบ้านนะครับ เพราะนั้นสิ่งตี้เฮาจะได้มาเยียะตวยกั๋น ทำตวยกั๋นวันนี้นะครับ เป๋นก๋านสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลตี้ 9 จ๋นมาเถิงรัชกาลตี้ 10 จ๋นมาเถิงสมเด็จพระเทพ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตังเจ้าภาพทุกท่านทุกคน ขอขอบคุณตังส่วนราชการ ท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับ ลูกหลานท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายตี้ได้มาร่วมกิจกรรมกั๋นในวันนี้นะครับ
อำเภอนาน้อยเนี่ย โดยบ้านนายพักในอำเภอจะเป็นต้นแบบในการที่จะปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็พืชธัญญาหารต่างๆ นะครับ เมื่อได้ผลผลิตมาแล้วก็จะได้นำไปแจกจ่ายให้กับทางพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่เนี่ย ก็ใช้หลักการผู้นำต้องทำก่อน โดยการส่งเสริมให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้มีการนำพืชผักสวนครัวไปปลูกในพื้นที่เพื่อต่อยอดขยายผล และเป็นต้นแบบ เพื่อนำไปสู่บ้าน หมู่บ้าน โรงเรียน และวัด เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอนาน้อยครับ
ครับ สำหรับกิจกรรมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งเราได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นแนวทางการปฏิบัติเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้แก่คนในชุมชน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นหลักประกันในการให้คนในชุมชนเนี่ยได้มีพืชผลทางการเกษตรได้รับประทาน ซึ่งตรงนี้คนในชุมชนจะได้นำผักและผลผลิตที่ทางหมู่บ้านเราได้ปลูกในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารอีกทางหนึ่ง เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันเนี่ยจะเป็นระยะยาวนะ เพราะว่าเราได้ปลูกไม้ผลให้ชาวบ้านเนี่ยนะได้มาเก็บกินระยะยาวได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นประเภทผลไม้นะ ซึ่งตรงนี้จะมีระยะเวลาในการออกผลเนี่ยเป็นระยะเวลาเป็น 10 10 ปี ซึ่งตรงนี้ก็จะคงต้องให้ทางหมู่บ้านเนี่ยครับได้ช่วยกันบำรุงรักษานะครับ แล้วก็ดูแลเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารตลอดไปครับ